เริ่มแล้วครับ หยิบไม้ปัดมา ดูซิแผ่นแรกเป็นยังไง
เต็ม
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ถึงจะไม่อูมอวบขาวเหมือนที่เคยผ่านมา
พ่นให้หน่อย
ใช้ได้ใช้ได้ ดักแด้ก็ยังดีอยู่3แผ่นผ่านไป เสียงผึ้งก็ดังขึ้นเรื่อยๆครับ สีโอ้โหเล่นหมดรังเลยครับ ต้องถอยก่อนนะครับเริ่มแรงแล้วครับ เป็นรังที่3นะครับของวันนี้
ตรงไหนนะ
เป็นไงครับในช่างแผ่นที่3รังที่3ขาวเบ๊ะไหม
ขาวเบ๊ะ นวล
นวลด้วย
ทอง
น่าน แล้วใครปาดอะทีเนี้ยบาดเลย โอ้โห นี่ไม่อุ่มนะ ครับเริ่มแรงแล้วครับ เริ่มอาละวาดแล้วครับ
ผ่านไป ดีมาก
เยี่ยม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  เอาผ้าปิดก่อน เริ่มอาละวาดเยอะแล้วครับ โอเค